ก่อนนักเรียนครับ พยางค์คืออะไร พยางค์ต่างกับคำตรงไหนนักเรียนครับ พยางค์นะครับ พยางค์จะเป็น เสียงที่เราเปล่ง เปล่งหนึ่งครั้งนะครับ เท่ากับหนึ่งพยางค์ สังเกตง่ายมากเลยนะครับแค่สังเกตจากเสียงที่เปล่งออกมา ถ้าเปล่งครั้งเดียวนะครับ ก็หนึ่งพยางค์เปล่งสองครั้งก็สองพยางค์อย่างเช่นคำว่าพยางค์พยางค์มันเปล่งสองครั้ง พระหนึ่งยางอีกหนึ่งรวมเป็นสองฉะนั้นพยางค์ของคำนี้จะมีทั้งหมดสองพยางค์นะครับ หรือว่าสกุลนะสกุลสกุลอย่างเงี้ยสองพยางค์เพราะฉะนั้นสังเกตจากเสียงที่เปล่งออกมาว่าเปล่งกี่ครั้งนะครับ ถ้าเป็นคำนะครับ คือพยางค์ที่มีความหมายนักเรียนครับ มีกี่พยางค์ก็ได้ ฉะนั้นคำเราพิจารณาตรงไหน เราพิจารณาตรงความหมาย ถ้าเกิดเปล่งออกมาแล้วมีความหมายนั่นคือคำ นะครับ อย่างเช่นคำว่าสกุลเมื่อกี้สกุลมีสองพยางค์เพราะเปล่งสองครั้งสกุลนะครับสองครั้งสองพยางค์แต่คำของมันคือคำเดียวนะครับ เพราะมันมีความหมายอยู่แค่คำเดียวก็คือคำว่าสกุล ฉะนั้น พยางค์นะครับ พยางค์จะไม่มีความหมายนะครับ ถ้าเมื่อไหร่พยางค์มีความหมายเรียกว่าคำนะครับคำจะมีกี่พยางค์ก็ได้ แต่พยางค์จะมีเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับหนึ่ง แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ นะครับ ว่ามันเปล่งกี่ครั้ง แล้วมันส่งความหมายว่าอะไร ถ้ามันส่งความหมายปุ๊บมันก็จะกลายเป็นคำนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ คำว่า วิธี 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 เปล่งสองครั้งเท่ากับสองพยางค์ กี่คำหนึ่งคำ นะครับ หนึ่งคำสองพยางค์ มะละกอ มะละกอ เปล่งสามครั้งเท่ากับสามพยางค์ กี่คำหนึ่งคำ เพราะอ้าวคำนี้มีกี่พยางค์รู้คำตอบแล้วส่งผ่านช่องแชทมาเลยจับเวลา นะครับอ้าวมีกี่พยางค์ครับมาแล้วครับสุพัชยามาคนแรกเลย4มีบางคนตอบ1นะครับแต่ดูชื่อไม่ทันว่าเป็นใครนะครับมาแล้วก็4รัวรัว4รัวมาครับดูชื่อไม่ทันแต่เห็นว่าเป็นตอบเลข4นะครับอ่ะคนอื่นว่ายังไงคนอื่นว่ายังไงลองดูให้ดีคำนี้อ่านว่าอะไรลองพยายามเปล่งทีละครั้งทีละครั้งทีละครั้งแล้วก็นับเป็นพยางค์ออกมานะครับว่าเปล่งกี่พยางค์นะครับ1ครั้งนับ1พยางค์เปล่ง1ครั้งนับ1พยางค์นักเรียนดูให้ดีนะครับคำนี้อ่านว่าอะไรมีเวลาเปลี่ยนคำตอบอีก2วินาที2วินาทีสุดท้าย2วินาทีสุดท้ายเหลือ1วินาที1วินาที1วินาทีจะหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาไปแล้วนะครับสำหรับคำนี้อ่านว่าสัมปชัญญะอ้าวเปล่ง4ครั้งสัมปชัญญะฉะนั้นเปล่ง4ครั้งก็จะนับเป็น4พยางค์นะใครที่ตอบ4พยางค์รับไปเลยอีก1คะแนน คำนี้ครับมีกี่พยางค์รู้คำตอบแล้วส่งผ่านช่องแชทมาเลยจับเวลา มาแล้วหมูหน้ามาคนแรกก็3คะแนนแล้ว ก็จำชื่อไม่ได้นะครับดูชื่อไม่ทันแล้วก็3 3 3 3รวมมานะครับมันใช่หรือครับมันใช่หรือครับมันอ่านกี่พยางค์มันอ่าน2หรือเปล่าหรือว่ามันอ่าน1หรือมันอ่าน4ดูให้ดีนะครับตัวนี้ทุกคนตอบ3หมดเลยนักเรียนดูให้ดีนะครับดูให้ดีลองเปล่งดูให้ดีเปล่งแล้วก็ลองนับทีละพยางค์ทีละพยางค์ทีละเสียงทีละเสียงนะครับเรียนครับ อ้าวว่ายังไงยังมีเวลาเปลี่ยนใจนะครับอ้าวคนที่ยังไม่ตอบเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวตอบนะครับตอบได้แล้วนะครับยังมีเวลา2วินาทีนะครับ2วินาทีสำหรับการตอบคำถามนะครับว่ามีกี่พยางค์กี่พยางค์1วินาทีสุดท้ายนะครับ1วินาทีสุดท้าย อ่ะหมดเวลานะครับ ใจเย็นๆค่ะครูนะครับ นักเรียนครับ คำนี้อ่านว่าสุข ภาพอ่านว่าสุข ภาพฉะนั้นอ่านเปล่ง3ครั้งเราจึงนับเป็น3พยางค์นะครับ ใครตอบ3พยางค์รับไปอีก1คะแนนนะครับเยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ต่อไปนะมีกี่พยางค์รู้คำตอบแล้วส่งผ่านช่องแชทมาเลยจับเวลามีกี่พยางค์มานะครับสุรเชษฐ์มาคนแรก4พยางค์คนต่อไปเนชนกมา4พยางค์ออกคนต่อไปอ้าวดูชื่อไม่ทันแต่ตอบ4เหมือนกันดูให้ดีว่า4จริงหรือเปล่านะครับบางทีมันอาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะเป็น1พยางค์หรือเปล่า2พยางค์หรือเปล่า3พยางค์หรือเปล่า4พยางค์เอ๊ะหรือ4เท่าไหร่กันแน่นะต้องเปล่งต้องเปล่งดูต้องเปล่งดูนะครับเปล่งดูแล้วก็นับทีละเสียงทีละเสียงทีละเสียงที่เปล่งออกมาอ้าปาก1ครั้งนับ1พยางค์อ้าปาก1ครั้งนับ1พยางค์อ้าวว่าไงเร็วเร็วเร็วลองดูครับลองดูลองเช็คดูใหม่นะครับถ้าไม่ใช่คำตอบสามารถเปลี่ยนคำตอบมาได้ทุกคนตอบ4หมดบางทีอาจจะไม่ใช่4ก็ได้นะครับบางทีอาจจะรวมๆก็ได้หรือใครที่ตามเพื่อนมาจากข้อแรกเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับนักเรียนครับอ้าวหมดเวลาไปอีกแล้วนะครับสำหรับข้อนี้ ข้อนี้อ่านว่าอิสรภาพอิสรภาพเปล่ง4ครั้งนับ4พยางค์ถูกต้อง